โอ้ยแม่ วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรเหรอแม่ เหมือน skin ROV เลยแม่
กูก็เป็นศยามนาคาเวเรสไง
โอ้ยเป๊ะปังอลังนีมากเลยโอ้ยสวยดูสิ
เออ ต้องปังค่ะ
โอ้ยเสื้อผ้าหน้าผม
มึงเห็นไหมเลิศค่ะตัวการ์ตูนนี้อ่ะ
costume ปังมาก
number one มากค่ะ
เลิศ อุ้ยทำไมอลังการอย่างนี้ล่ะแม่
อ้าว กูก็ต้องอลังการสินะคะเป็นถึงศยามนาคาเวเรสอ่ะ
อุ้ยปังในหันใหม่สิคะหันใหม่อุ้ยผมเผ้าก้าวเกต costume คือใช่เลยอ่ะแม่ skin ROV เนี่ยโอ้ยตายแล้วปังปุริเย
ต้องศยามนาคาเวเรสเท่านั้นค่ะ number one ค่ะ
หลบไปแม่จะเดิน หลบไปแม่จะเดิน
หลบไปไม่จะเดิน
เลิศความสวย